Lost cause, a fast life, she ain't taking any prisoners, and she's just playing
สวัสดีครับ พบกับฟลุ๊คกิตติคุณนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ คงรู้จักน้องคุณไปแล้วใช่ไหมครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฟลุ๊คจะมาแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ต้องการเลี้ยงแมวนะครับ ว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ และแมวของเราเนี่ยเขากินอะไรบ้างครับ กิจวัตรประจำวันน้องแมวทำอะไรบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะมาดูที่อาหารของน้องแมวกันเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นถาดใส่น้ำนะครับ สำหรับเอาไว้ให้น้องกินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจานทูน่าเมื่อวานนะครับ แมวบ้านฟุกนะครับ กินทูน่าด้วยนะครับ ก็อันนี้อาหารเม็ดนะครับของน้องนะครับ อาหารเม็ดนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปครับ ส่วนพวกมีโออะไรพวกนี้ครับ ก็ดีนะครับ แต่ว่า แล้วแต่ตัวน้องแมวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า น้องคุณนะครับ ถ้ากินมีโอนะครับ เขาจะ ขนร่วงนะครับ ดังนั้นเขาจึงกินยี่ห้อนี้นะครับ พูริน่าวันนะครับ ก็ถ้าแมวเพื่อนๆนะครับ ที่กินมีโอแล้วขนร่วงก็ บอกมาใต้แชทได้นะครับ อยากรู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่าครับ นี่ครับพูริน่าวัน อันนี้ซองเล็กนะครับ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ก็กินได้เกือบๆอาทิตย์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีแบบอันใหญ่นะครับ ก็คือกินได้นะครับ ประมาณ สามอาทิตย์นะครับ จะอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับคืออาหารของน้องแมวนะครับ ต่อมานะครับจะมาดูทรายน้องแมวนะครับ คือที่บ้านของฟุกนะครับ จะเป็นบ้านปูนนะครับ ตัวลักษณะบ้านนะครับ จะเป็นบ้านปูน เป็นบ้านปูนนะครับ มีสองห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำ ก็ หนึ่งห้องครัวแบบนี้ แล้วก็จะมีลานข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็นลานปูนนะครับ ดังนั้นนะครับ จะไม่มีที่ให้น้องเข้าห้องน้ำเลยนะครับ น้องจะเข้าห้องน้ำไม่เหมือนคน ดังนั้นจะทำกระบะใส่ทรายไว้ เพื่อให้น้องนะครับ เวลาอึหรือว่าเวลา ทิ้งช่องนะครับ จะได้มาทำตรงนี้นะครับ จะได้ไม่แบบ ทำเรี่ยราดตาม ซอกต่างของบ้านนะครับ ฝึกน้องแต่เด็กนะครับ น้องก็จะจดจำนะครับ แต่สำหรับบ้านใครนะครับที่มีลานนะครับ ลานทรายลานอะไรพวกเนี้ยก็สามารถปล่อยน้องได้เลยนะครับ แต่คือที่บ้านนะครับก็ข้างนอกก็มีลานทรายอยู่แต่ว่า บ้านข้างๆครับเขาจะเลี้ยงหมาซึ่งความปลอดภัยของน้องครับต้องสำคัญ ดังนั้นนะครับจะไม่ค่อยปล่อยน้องออกจากนอกรั้วบ้านนะครับ เพราะว่ากลัวจะโดนหมาข้างบ้านกัดครับ อันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ส่วนเรื่องของกิจวัตรประจำวันนะครับ ฟุกก็คิดว่าน่าจะเป็นแต่ละบ้านแล้วก็แต่ละ ตัวด้วยนะครับ เช่นอย่างเจ้าคุณเนี่ย บ้านฟุกนะครับจะเป็นปูนใช่ไหมครับแล้วก็จะมี ปูนหน้าบ้านด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นจะไม่ค่อยปล่อยน้องออกไปครับ เพราะว่าข้างๆบ้านก็จะมีหมาด้วย ซึ่งกลัวน้องเนี่ยครับถูกหมากัดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยปล่อยไปเล่นเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับ น้องก็จะมุด ใต้เตียง ใต้โต๊ะ ใต้ตู้ มุดนอนอะไรแบบนี้ครับ และช่วงดึกๆนะครับ น้องก็จะชอบไปนอนหน้าห้องน้ำซึ่งมัน น่าจะเย็นมั้งครับ แต่ก็แมวของแต่ละตัวก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูอย่างเช่นนิสัยของน้องคุณเถอะครับ แมวตัวอื่นนะครับ โดยปกตินะครับ เขาจะแบบ ค่อนข้างเชื่องแล้วก็แบบค่อนข้างแบบ เอาใจเจ้าของเวลาชอบมาพันตัวชอบมาเลียชอบมานอนบนตักอะไรแบบนี้ใช่ใช่ไหมครับ ก็ <coughs> ฟุกครับก็เลี้ยงแมวมาหลายตัวครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่น้องคุณแปลก แปลกแตกต่างเลยครับ คือ ถ้าคุณได้รู้จักครับจะคิดว่าเอ้ย นี่มันแมวหรือมันหมาวะ <laughs> ก็ไม่ผิดนะครับ น้องอาจจะด้วย แมวแต่ตัวอาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าน้องอาจจะเป็นโรคระแวงอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูกันมาจนถึงณเวลานี้นะครับ ก็ ขออีกนิดนึงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ บ๊ายบาย